ผมมีเสียงเกมอะไรครบนะ
อ่ะเราเดี๋ยวเราลองกดสตาร์ทดู เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรื่องราวก็ง่ายๆตาม step เกมสมัยก่อนนะครับ พวกปีศาจมาจับเจ้าหญิงไป <laughs> แล้วก็อาเธอร์ซึ่งเป็นอัศวินแล้วก็เหมือนจะเป็นคู่รักด้วยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นพระราชาหรือเปล่าคุณกวางรู้เนื้อเรื่องไหมครับว่ามันเป็นยังไง
ไม่ทราบเหมือนกัน
ก็ไม่รู้ว่าเป็นพระราชาหรือเปล่าแต่รู้ว่าเป็นคู่รักกันเนี่ยแต่ว่าเขาชื่ออาเธอร์นะฮะก็ก็ต้องไปช่วยมาเท่านั้นเองรู้แค่นี้แหละครับในเรื่องรายละเอียดต่ำกว่านั้นผมไม่รู้เนี่ย
ครับ เป็น กษัตริย์อาร์เธอร์หรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
โอ้
ตอนเริ่มต้นผมอยากให้คุณกวางเริ่มอ่ะไปโยนจอยก่อนแล้ว
เอา
ผมไม่อยากหัวร้อนก่อน
เอาเอาผมเหรอ
<laughs> ตอนนี้คุณกวางเล่นนะครับคุณผู้ชม
โอเคเอาเอาเอา กด Y โจมตี
เฮ้ย
X กระโดด
อ่าคุณกวางเป็นหนูทดลอง ผมจะไม่บอกอะไรคุณกวางทั้งสิ้นเพราะผมก็จะคอยแช่งคุณกวางเหมือนกันนะครับ
เอาแทนที่จะเล่นด้วยกันแบบดีๆเอ้าโดน
<laughs> ไม่ต่างคนจะต่างเป็นหนูทดลองให้กันและกันไง พอคุณ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเอาเอา
พอ คุณกวางเล่นแล้วผมก็จะดู
ทำไมในหีบ
ว่ามันเป็นอะไรตาย เห็นไหมผมก็รู้ละหีบตรงนี้หีบหลอกนะครับไม่ได้ไม่ได้ไอ้คุณกวางอย่าลืมโยนมาให้ผมโยนจอยมาให้ผมด้วย
คือ
โอเค อันนี้เป็นผมเล่นแล้วนะเยี่ยมอันนี้แจ่มอันนี้แจ่ม
คุณมาเข้ามันมีหีบ
<laughs> มีอะไรฮะ นี่นี่
โอ้ย อ๋อหีบมันแรนดอมโอ้ยไอเราก็ไม่รู้
อืม พี่เมาครับผมขอลิงก์
โอ้
Chrono Trigger หน่อยครับลิงก์นี่หมายถึงลิงก์อะไรครับผมลิงก์ที่ผมทำหรือว่าลิงก์เกมครับหรืออะไรฮะ เอ้ย slow slow เฮ้ยแม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมัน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  อืมอืมเออ ผมนี่คือเราจะเอื้อระเหยก็ไม่ได้นะมันมีเวลาด้วยนะเกมอ่ะขวาบนเนี่ยเอาเอา
ห้านาทีต่อด่านเนี่ยนะ
ซึ่งซึ่ง ทุกวันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าหีบนี้มันเอายังไงเนี่ย เนี่ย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  ไอ้ข้างบนเนี่ย
<laughs>
งกครับงก เฮ้ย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 
โอ้ยชุดทอง
กอดทองนี่มันชาร์จได้อ๋อ หีบอยู่ไหนไม่ใช่ ไม่ได้หาหีบ คือถ้าไม่ตายนี่มันเอาไว้หาหีบที่ซ่อนอยู่ในจากครับผม
ไม่ชัด อ๋อ อ๋ออ๋อ
แต่ว่าแต่ว่ามันไม่ damage ศัตรูนะ
อ๋อ
อันนี้เนี่ยตอนเด็กๆนี่ผมกลัวมากตรงเนี้ย นรกมาก
ยังไงอะครับ
เดี๋ยวดูครับผม
โอ้โห
ไอ้สึนามิเนี่ย คือถ้าเราไม่อยู่ตรงโขดหินเนี่ยมันจะ พัดเราตายเลยครับผมไม่ว่าคุณจะเกราะอะไรยังไง
ตายเลย อ๋อ
พอดีว่าผมเคยเล่นปีที่แล้วผมเลยพอจะจำได้ step ยังไงเนี่ยเฮ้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 ยงกอะงกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ อุ้ย โล่น้ำเงินคืออะไรวะ น่าจะกัน damage ได้อีกทีหรือเปล่าแล้วไปไงวะเนี้ย เฮ้ย
ถ้ากระโดดสองต่อเมื่อกี้มีเสียวนะเนี่ย
นั่นสิครับ เฮ้ยเฮ้ย
ต้องกะการกระโดดด้วยนะ
ใช่แล้วอ่า
เราบังคับการอากาศไม่ได้
ใช่ครับยกเว้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้แต่จะให้แบบ นิดๆหน่อยๆนี่ไม่ได้ครับผม ไม่เอาเว้ย ฆ่าไว้ก่อนไม่รู้ล่ะ อันนี้ยังไงเนี่ย เฮ้ยเอา
อุ้ย
เฮ้ยหีบ หีบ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 เฮ้ย มา มากอดสเต็ป ตาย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  ตาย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 โอ้ยตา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 ย เฮ้ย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 
โอ้ยเกิดคอได้ด้วย
ตาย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 ไหมตายไหมตายไหม ตายไหมตาย อืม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 พระเจ้าช่วยกรวยทอด อ่าผ่านด่านแล้วก็ต้องสลับด้วยเนี่ย
อ่าทำไมต้องสลับด้วยล่ะครับ
เหมือนเกมอะไรไม่รู้เราเคยสลับอย่างนี้ผมจำได้ ผ่านด่านก็สลับตายก็สลับ
มีด้วยเหรอ
นี่
เหรอ
ไม่เกมอะไรไม่รู้ล่ะไม่รู้ล่ะ
แล้วให้คนที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยนะให้มาลองดูก่อนเนี่ยนะ
คือกันนะคือคือกัน
คือคือกัน
อันนี้คือคุณกวางเล่นแล้วนะท่านผู้ชม
ชนได้ไหมเนี่ย
มาแล้ว
เอาเอาชนได้ อ้าว
ข้อดีของไอ้ไอ้ไอ้มีดสั้นนี่มันคือมันรัวดีครับผม เอาเอาเอาไปเอาขวานซะงั้น
นี่คุณเมาเราไม่กระโดดให้มันไหลลงไป
อ่า เออเออมันพาลงน้ำจริงๆมันพาลงน้ำจริงๆ เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะ
ผมว่าไม่ดีนะ
นั่นสิ มันจะเปลี่ยนยังไงล่ะทีนี้ ผมเกลียดท่านั่งอึของมันมากเลย
โชว์ตูด
ไป ไป
โดน
ไปอย่างเดียว ไปอย่างเดียว ไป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 หัวเรือแล้วหัวเรือ
checkpoint แรกก็ยังเนี่ย
อืม เฮ้ย
นี่ก็ยังเอาได้นะครับ
ความงกเป็นเหตุครับผม เฮ้ยธนู
อุ้ยธนู
ดีเปล่าวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคโอเคได้อยู่
ฟ้าได้น่าจะดี
อ้าวแล้วข้างล่างอ่ะ เออขอบคุณมากครับผมเกลียดไอ้บอสตัวนี้ อีหอยหลอดเนี่ย
หอยหลอด โอ้โหแล้วกว่าจะฟันฝ่ามาถึงบอสด้วยนะ
แล้วแล้วแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ผมเรียกหอยหลอดเพราะเงี้ย แล้วดูมัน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  แล้วมันก็จะ ปล่อยหอยหลอดมา
อุ้ยอุ้ยสามอัน มีอะไรตาม
มันจะปล่อยกี่ทีวะเนี่ย มันต้องยิงที่ตามันอย่างเดียวด้วยนะ
โอ้คุณเมาเล่น safety มาก
กลัวหลอน หลอนหอยหลอด เวลาก็จะหมดแล้ว
โอ้ยเหลือเฟือครับ
เฮ้ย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  เฮ้ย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  มันต้องตายแล้วล่ะอย่างอีก
ห้าห้าห้าสี่ห้าสาม ห้าสอง เหลือห้าสิบวิ
โอเค ในที่สุด
อุ้ยตบมือเลย สุดยอดมากครับคุณเมา
ขอบคุณมากครับผม อ่ะ ได้เวลา
ผมอีกแล้วเหรอ
โยนจอย เออ
โหด่านแมกมา อุ้ยเละ โอ้โห
เฮ้ย อันไหน เฮ้ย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 เท่ว่ะเกาะยังไม่เสีย ฟังบอกอย่าเพิ่งชมอย่าเพิ่งชม นี่ เอ้ย ลุ้นแทนลุ้นแทน เอ้าอุ้ย อันนี้คุณกวางเล่นนะไม่ใช่ผมนะแต่ผมเล่นลุ้นแทนเฉยๆคุณกวางฆ่ามันคุณกวางฆ่ามัน ไอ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 ลิเมอร์เนี่ย อุ้ยอุ้ย ไปเลยคุณกวางไปเลยไปเลยช่างมัน อ่า
ไปแล้ว
มันน่าจะพอยต์แล้วนะตรงเนี้ย เฮ้ยมันยังตามมาไออาริเมอร์
อุ้ยธนูอ่ะเอาธนูดีกว่า
ผมจะได้อ๋อจะได้ไงสังหารมัน อ๋อโอ้โหมีดิฟหลบ มันตายได้ไหมเนี่ย ดูมันดิฟหลบดูมันดิฟหลบ อ้าวตายแล้วเว้ย เออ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 
เฮ้ยปล่อยไม่ได้ คือต้องร้อยมันหมดก่อนเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ไม่
เอาเอาอืมอืม เฮ้ยบ็อกเซอร์มาอีกแล้ว เออผมจะไม่แรงโน้มถ่วงเหมือนคุณปางแล้ว อืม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 เอามันรัว
สู้ๆครับสู้
ๆเอาหนีไม่ทันแล้วอะ หนีไม่ทันแล้วหนีไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไรปล่อยขึ้นข้างบนปล่อยขึ้นข้างบน
ตายไหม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 
ระวังด้านบนเอ้าไม่ใช่ด้านบนหรอด้านซ้าย ตายตายตาย ตายแล้วมั้ย
ตาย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 ไหมตายไหมตายไหม
ตายตายตาย
เรียบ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 ร้อยร้อยร้อยข่าวนี้ชัวร์ข่าวนี้ชัวร์ ไปฟัง เอ้ยเอ้ยกดอะไรนะผมไปกด เอฟ เก้า เฉยกดอะไรนะ
เอ สิบสอง ครับ เอ สิบสอง
ดีนะ เอฟ เก้า มันไม่ปิดไม่เปิดอะไรอะ มันจะเปลี่ยน
อ่า
อ๋อ ไปละไปละไม่สนละเอ้ย
โอ้ต้องรีบไปอ่า
โอ้โห แล้วทางนี้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยว
ระวังมันมาข้างล่างมาไหมไม่มามา
เฮ้ยแล้วแล้วแล้วยังไงอ่ะ เอ้ยเออ
ยังมีความแรง
ทีนี้เราจะไม่รู้แล้วยังไง เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไร
น่าจะ checkpoint แล้ว
ลิฟต์นรก
แล้ว
โอ้ โหแล้วโอ้ โอ้ ไม่ก็ โอ้ยแล้วดูแล้วดู แล้วดูดู
แล้วดูจริงไหม
โอ้
ธนูมันเลย
โอ้ คือ
สึกจะไม่มีอะไรนะตรงนี้
คือหลบไอ้แมงนี่ก็พอ
อ่า
เอ้เฮ้ยมีเกาะมันน่าจะชิวๆแล้วล่ะ มีเกาะเนี่ย
น่าจะง่ายๆแล้ว รู้ว่า
ใส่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  ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วสอง
อ่า
เฮ้ยอะไร
ตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเนี่ย
ยังมีอีกเหรอ
คืออะไรคืออะไร
ยิงมัน
คืออะไรวะ
ยิงมันไม่เข้าด้วยนะ
เอ้า เฮ้ยอ้าว
อ้าวผ่านแล้วซะงั้น อะไรงง
งง ชนะแบบงงๆครับผม เออดื้อคุณกวางเป็นหนูทดลองให้ผมอีกแล้ว
ครับอันนี้ทั้งหมดแปดด่านทีนั้นเราเพิ่งมาได้ครึ่งทางเองสินะเนี่ย โอ้
โอ้โหเสียงเพลงเพราะจริง มันน่าจะชิลนะด่านนี้เสียงเพลงเพราะมาขนาดนี้ แถมเป็นน้ำแข็งชิวๆด้วย ครึ่งยังครึ่งด่านยัง
น่าจะยังมั้ง
ยังอีก เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
เถาวัลย์ ปะ
เฮ้ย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  คือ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 อะไร อ๋อคือยิงข้างหน้าไม่ได้ต้องแบบข้างหลังมันอย่างเดียวหรือหลบ
เรียนมาแนวเฉียง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห มาเป็นแรลลี่เลย
โอ้ ไอ้นี่ก็งอกมา อันนี้ถามว่าหรือไส้เดือน โอ้โห อย่าว่าแต่ห้าหมื่นเลยสองหมื่นยังยากเลยอ่ะ อันนี้ผมจำได้ คุณ
ผมว่า
นี่
โอ้
นี่
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
มาแล้ว
คือต้องหาอะไรยึดไว้สินะ
ประมาณนั้นครับผม
แล้ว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 ยังไงยังไงยังไง ยังไง
เฮ้ยบอลแล้ว
บอลแล้วเหรอ
คุณกวางสู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ๆยังไม่รู้มุกยังไม่รู้มุกแต่ว่าเราก็นั่นนะฮะ ทิ้งระยะห่างไว้ก่อน โอ้ยมันอยู่สูงไม่โดนแล้ว เออ โอ้โห
เอ้าเฮ้ยอะไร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 ซ้ายขวาซ้ายขวา
อ๋อแข็งแต่ไม่โดน damage คือมันจะมันจะมาพุ่งชนมาผมว่าถ้าแข็งอะนะ
เร็ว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 
เออเออเริ่มมีแปลกๆเริ่มมีแปลกๆ ความสู้ๆความสู้ๆเราจะไปไปด่านต่อไปกัน เราต้องแบบ พยายามจะเสียเกาะแรกด้วยเพราะว่าเราไม่รู้มันจะมีมุกอะไรอีกหรือเปล่าอ้าว อ้าว
ผ่านแล้วซะงั้น
เจอบอสครั้งแรกผ่านปั๊บเลยเยี่ยมเลยครับเยี่ยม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 
ด่านนี้ง่ายนะถ้าเทียบกับไอ้ด่านนรกเมื่อกี้
ด่านนรกเมื่อกี้ เอ้ยเมื่อกี้ใครดูถูกเราว่าจะตีห้าตีหกอะไรไม่มีไม่มีมาโด มาแรงแซงทางโค้ง ได้ทีคุยใหญ่เลยครับผมสเต็ปงงครับสเต็ปงง
ไม่ครับผมคิดว่าเราเริ่มมีความคุ้นเคยกับมัน
อ๋อไม่ตกใจแล้วอะไรอย่างงี้
ไม่ตกใจแล้วอ่า อุ้ยทำไมผมทำไมผมไม่เอาตรงนี้เมื่อกี้
นั่นสิ คุณกวางพอเพียงไงพอเพียง นี่
โอ้โห ของเพียบเลยทีนี้ คือเหมือนกับว่าจะให้เรามาสู้ตัวนี้เต็มที่เลยนะ
เฮ้ย
เอื้อ
ป่วยแล้วสิ เฮ้ยแย่แล้ว
ปั๊บอุ้ยเกือบ
คือไม่เห็นเลเซอร์อ่ะ เอ้า
ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ no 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 no
อ้าวผ่านแล้วเหรอ
พี่เมาไม่ชาร์จสู้มันล่ะชาร์จมันเป็นหาของไงธนูอ่ะมันไม่ใช่แบบ damage งงไหม เอ้ยเอ้ย
เกือบลืมเกือบลืม
เกือบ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 ไป ปึ๊บ คือคือ คืออย่างนี้ครับคุณแม่เกมสมัยก่อนมันมันดีอยู่อย่างหนึ่งครับแม่ที่มันยากอย่างเงี้ยมันฝึกความอดทนครับผม ทำให้เราไม่ย่อท้อครับผม แน่
ใช่ครับ กว่าจะผ่านได้แต่ละเกมเมื่อก่อน ยากยาก
ไม่โดนเลย
ตายตาย
อ่า
เอ้ยเอ้ย
ตายสักทีตายสักทีตายตาย
ไอ้ตัวนี้ก็รีบขึ้นไปเลยดีกว่าครับอย่าไปยุ่งยากอะไรกับมันมันจะโผล่มาเรื่อย
โอเคลุยงั้นลุยเลยครับผม ลุยเลยลุยลุย
แต่เว้นเจอไอ้หีบแล้วต้องฆ่ามันก่อนนะไม่งั้นฆ่าไม่ผ่าน
ได้ครับได้ได้ได้ตามแผนเลยตามแผน
ไปเร็ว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 
เฮ้ยมันมันมันหักเหมันหักเห
โอเคเร็ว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 ด้านหลังด้านหลัง
อู้อู้
อู้แล้วจะลงมาทำไม
หนีมันอะไม่รู้
โอเคโอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมรั้ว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  แล้วบอสบอสแล้วบอสแล้ว
ไปไปวิ่งหน้าตั้ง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 
หน้าตั้งเลย เอ้ยเอ้ย
มันตามมันตาม
อ่า อ่า
หนึ่งนาทีสี่สิบ
สี่สิบวิ step เดิมแต่ไวกว่าเดิม เลเซอร์เป็นอย่างเดียวนะครับคุณเมาที่ต้องหลบ
โอ้ยโอ้ยอุ้ย รอดได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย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 อ้าว
เฮ้ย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 
เวรกรรมเวรกรรม แล้วก็อะไรอ่ะไม่รู้โอ้โห อ๋องั้นเราก็อยู่ข้างล่างเนี่ยปลอดภัยสิ
ห้าสิบ
โอ้ยาว
ห้าสิบ
เอาเว
เก้าสี่แปด
เวลาก็เหลือ
ชิบหายแล้ว เวแล้ว ไฟนี่ไม่เป็นไรไอเลเซอร์ที่มาแบบนี้นี่แหละ
เฮ้ยนี่มันไม่ตายแล้วดิ
สามสิบวิ ลงลงลง จะโดนเลเซอร์
อีกยี่สิบกว่าวิยี่สิบกว่าวิ
หายละ
เอาเอา
ต้องขึ้นไปจัดกับมันข้างบนแล้วล่ะ
ตายตายแล้ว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 
เฮ้ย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 
โอ้อาเธอร์ ดีใจจังที่ คุณมาช่วยฉัน แต่ แม้แต่คุณ อะไรวะ ก็ไม่สามารถจัดการกับ ซาเดียสได้ ถ้าไม่มี Goddess Bracelet ไอ้กำไลแห่งเทพ
เทพธิดา
กำไลแห่งสวงสวรรค์เออนั่นน่ะกำไลเทพธิดา ซึ่งอันนั้นน่ะฉันเคยใส่ไว้อยู่ ตอนที่ถูกพวกปีศาจโจมตีและถูกจับมา แต่ว่า ฉันก็เกือบที่จะซ่อนมันไม่ได้แล้ว ฉันก็เกือบที่จะ ถ้าซ่อนมันไม่ทันขอร้องละอาเธอร์ ขอให้กลับมาอีกครั้ง กับกำไลและปล่อยฉัน แล้วถึงจะปล่อยฉันได้ เธอคือความหวังเดียวของฉันนะ นี่ไงคือเหตุผลที่มันให้เล่นอีกรอบนี่ไง
นี่เรื่องมาก
ความโรคจิตของคนสร้าง เออ
คือต้องมาหากำไรแล้วก็เริ่มต้นใหม่เนี่ยนะ
ใช่ครับผมแต่ว่าคือ คือผมไม่รู้นะว่ากำไรมันอยู่ส่วนไหนเพราะว่า ผมไม่เคยเล่นสองรอบเลยในชีวิตนี้ ผมไม่เคยเลยใช่ครับ
ผมก็ไม่เคยเล่น เหมือนกัน เราต้องเริ่มตั้งแต่ด่านหนึ่งใหม่เนี่ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมและมันก็ไม่มีเอ่ออะไรนะ
เจ้า
save ไม่มีเอ่อ password ไม่มีอะไรเลยครับผม คนเล่นเนี่ยต้องเล่นสองรอบ นะฮะแล้วก็ที่เราบอกเมื่อกี้ว่าเมื่อก่อนมันเป็นเกมตู้และคุณแม่ลองคิดดูครับ เล่นสองรอบครับคุณแม่
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ
สามร้อยตัวอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไม่อยู่อ่ะแล้วก็เห็นเห็นเขาว่ากันว่ารอบสองจะยากขึ้นด้วยนะคุณกวางไม่ใช่ว่าแบบ นะ
ใช่ใช่คุ้นๆว่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรา sample ให้ดูว่ามันยากขึ้นยังไงอ่ะคุณกวางลุย
ได้ครับ อ่าผมเหรอ
ใช่
อ่า
ผมผมผมรู้สึกว่าไอ้ซอมบี้เนี่ยเร็วขึ้นอันดับแรกที่ผมเห็นเลย ด้านไง
โอ้โห
มีวิ่งมาด้วย
เดี๋ยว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 ใจเย็น
เฮ้ยแล้วไอ้หิไอ้หินนี่ก็ขึ้นมาแบบเร็ว แบบเปิดเปิดเร็ว อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
คุณลิมิตเบรกบอกว่ากำไรมันอาจจะสุ่มจาก เอ่อสุ่มจากกล่องครับผม จากหีบนั่นเองก็คือเราก็ต้องแบบหาหีบอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ้าวเหรอครับ
คือคือเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นเกมที่จะเราไปถึงด่านสุดท้ายแล้วก็ นางเอกบอกว่า มันเหมือนพูดง่ายๆว่าไม่มีกุญแจเงี้ยพูดง่ายๆว่าไม่มีกุญแจแล้วก็ไปหากุญแจมาแล้วก็กลับมาใหม่นะอย่างเงี้ย
เหมือน เดี๋ยว อุ้ยสโลว์
ผมเห็นคุณกวางเล่นแล้วผมเหนื่อยแทน ไปหากุญแจมาใหม่นะแล้วมากลับมาหาฉันใหม่นะประมาณนั้นอ่ะเพื่อเพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไรอ่ะแกล้งกันชัดๆอ่ะ หลอกให้หยอดเงินเพิ่มชัดๆอ่ะ
และปกติต่างนี้จะ
ดูดูหมากระโดดหยองๆเลย ไม่แต่ว่าไอ้ที่มันยากขึ้นเนี่ยผมเข้าใจเพราะว่าคนเล่นรอบสองยังไงมันก็มีประสบการณ์มากกว่ารอบแรกอยู่แล้วมันมันรู้มันรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้เข้าใจอยู่นะ
ใช่ใช่
แต่ไอ้ความขี้เกียจเล่นนี่แหละ ว่ากว่าเราจะผ่านพ้นไปถึงด่านสุดท้ายได้เนี่ยโอ้โห
เอา ตายเลย
นะฮะ กว่ามันจะผ่านพ้นตรงนี้ ก็ เราเราคงไม่ต้องเล่นสองรอบมั้งครับคุณกวาง น่าจะแค่นี้พอเนาะ
เหนื่อยแล้วใช่ไหมครับหรือว่าเราจะ save ไว้ก่อนก็ได้
มัน save ได้เหรอไม่ได้มั้งครับคุณกวาง
ได้ครับเรามี emulator นี่ไง
ไม่ใช่คือเรา เราออนไลน์สองคนแล้ว save
save ได้แต่ว่าต้องใช้คุณเมาก็ต้องโอน
ยังไงอ่ะ
save มาให้ผมด้วยเวลาเราเล่นใหม่ เหมือนที่เราลองไง
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นที่เราลองคือ save ไม่ใช่ save state ไม่ใช่ครับมันคือ save ในระบบเกม
ใช่ใช่ ใช่ ได้ได้ครับได้ได้ได้รู้สึกว่าจะเคยลองครั้งหนึ่งแล้ว
เอ๊ะ save state ก็ได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
อ่างั้นก็ งั้นก็ save state
ตรงนี้นะ
คุณแม่ต้องไปนอนแล้วค่ะฝากบอกว่าเกมลุ้นมากนั่งลุ้นนั่งขำตามสนุกดีและฮาดีเพิ่งรู้จักว่ามีอาชีพคนเล่นเกมให้คนอื่นดูด้วยฮ่าฮ่าเป็นเป็นเป็นคุณแม่ที่น่ารักมากคือไม่ปิดกั้นแล้วก็ไม่
รู้สึกว่าจะ
อะไรล่ะ คือเปิดใจรับเปิดใจดูอะไรเงี้ยนะฮะ เป็นคุณแม่ที่น่ารักมากหายากมากคุณแม่ที่จะเปิดใจรับแบบนี้นะครับขอบฝากขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับผมเพราะคุณแม่คงไปนอนแล้วแหละ
ใช่ครับ
ก็ save ยังไงล่ะ เดี๋ยว
กด
save ยังไงล่ะ
กด เอฟเก้า ครับ
กด เอฟ เก้า ใช่ไหมครับ save เอฟ เก้า
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันค้างอ่ะ
เราเอา เอฟ เก้า หยุดเกมเหรอ เอฟ สิบ มั้ง
เอฟ สิบ มัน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 ค้างอะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้คือ เอฟ สิบ
อ๋อ
อันนี้คือ เอฟเก้าแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หนึ่ง
เอฟ หนึ่ง อ่ะ เอฟ หนึ่ง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม
ไม่ได้หรอก ก็ save จากไอ้นั่นเลยแล้วกันครับคุณเมา เลื่อนไปที่
จากอะไร
อ่าไปที่ไฟล์ ในโปรแกรม save กับโปรแกรมเกมเลย
อืม เดี๋ยว stop ก่อน
แล้วก็ไปที่ เลื่อนขึ้นไปข้างบนเมาส์อ่ะ